ก็สิได้กินข้าวกันหนาแดงนะพี่น้องเอ้ย
ก็สิได้กินข้าวกันหน้าแดงนะพี่น้องเอ้ย
กระบวนการว้า
โอ้พี่น้องโอ้ my god เอากูแล้วเอากูแล้ว
ตั้งหุ่นมา
เนี่ยมันไป
เอาอยู่พักกระโดดนี่
ไปพอแล้วพี่น้อง
โอ้
เหยียบขาเหยียบยังนะ
เออวันเลยหมดแดงนี่เหยียบตีนกัน
เนี่ยขาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยกะสกะ
ก็สิกะ
นี่
ขัวสุกขัวสุก
ท่าลงไม่มีท่าประจำของเขา
ขัวสุกแล้วพี่น้อง
ท่าอยู่โลกประจำ
ก้อยปลา
เอาของพอเรือจอดจะใช้อยู่นี่บ่ โอ้ปลาแม่ไข่ครับพี่น้องเอ้ย ถ้าบันไดเขาเอิ่นปลาขาวอยู่บ่
เพราะว่าเอามือยุบอยู่
เนาะ
ถ้าแข็งนี่ผ่าฟักว่าเขาเอง
โอ้
สวัสดีครับ มาพบกับภารกิจ
พิชิตรังมดแดง
หารังมดแดงเพื่อใส่ก้อยปลา ก้อยปลาพี่น้อง มากับเชฟต่ำมื้อนี้
ตอนนี้กำลังไล่ล่าหารังมดแดงอยู่ ก็สิได้กินข้าวกันหนาแดงนะพี่น้องเอ้ย
ก็สิได้กินข้าวกันหน้าแดงนะพี่น้องเอ้ย
อันนี้ทางหน้าครับผม
นี่
แต่คือเห็นไว้ว่าเนี่ย
โอ้ เยอะ สาวหางมดแดงก่อน
นี่ห่างเดียว
ยังเห็นอยู่ เห็นสองหางอยู่
ทีมนี้หมายถึงเกาะ
เห็นตัว
ยังไง เป็นยังไง
มีหางอยู่
กระบวนการว้า
โอ้พี่น้องโอ้ my god เอากูแล้วเอากูแล้ว ยัง
ฮ่า
เดี๋ยวหาอีก
เอาอีกบ่
ยังคนขาวอยู่ เอาจนขาวไปเลย
หาเสร็จแล้ว ตามหาต่อไปพี่น้อง รังมดแดง เชฟต่ำเพิ่นแวะผ่านมาทางนี่พี่น้องเอ้ย
นี่ครับ ต้องหาต้นต่ำๆเป็นกลุ่ม
โดยบังเอิญนี่ซื้อเราหันนะ
ก็สีเมื่อกะนาสีเมาพอดีนะพี่น้องเอ้ย ปลาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้กินปานใดหรอก เอาน้ำเก๊กฮวยมาหลายแห่งเลย
ไปทั้งขุนมาเพิ่นมาอยู่ทั้งขุนเลย ทั้งขุนเพิ่นมา เอาอยู่พักกระโดดนี่
เอาลวดกินก่อนกับก่อยปลา
เดี๋ยวก้อยปลาเนาะ ฮะ ตัวไหน ภารกิจ ตามหามดแดง
ที่สามพี่น้อง โอ้ห้างนี้มีไข่พร้อมมาเนี่ย โอ้ย
ไม่ใหญ่กว่าใครมา
นี่ดิ ให้ซาวพี่น้องซาวให้มันขาวนะครับ ซาวให้มันขาวมันยังสิสม
น่ะ
ขาพยาธิ ตอนนี้เขาต้องหาอีกจัก 3-4 ห้าง
แยะปากเลยแยะปากเลยเนี่ยนี่
ห้างน้อยๆ โอ้สิใหญ่กระโดด
เอาเจ้าของว่ามันหน่อยสมมติ น้ำซี่ครับพี่น้อง
นี่ห้างหนึ่งโอ้พี่แว่นพูด
ใช่
สองสามห้าง
คากกว่าบอลนี่ โอ้คากกว่านี้พาไปกกอันนั้น เอาไป เกิดไงก็ขอมันได้บาท
อุ้ย ที่มันจัง จังนั้นจังนั้นจังนั้นจัง
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว
มันแดงอยู่ห้าง
เป็นยังไง ให้เคยขั้นมุดนี่ได้เป็นขั้นเจ้าของ
ถึงสาวถึงขันพี่น้องเอ้ย กำลังขาว
ได้แล้ววะที่ผสมไป วลีเด็ด เรื่องเด่นเย็นนี้
นี่ดิ อันนี้เนี่ยไม่ขาวพอได้พอแล้วล่ะ
เอาจังหวะนี้
ขึ้นหน่อย พอวะ ไป พอแล้วพี่น้อง
โอ้
เหยียบขาเหยียบเพียงนะ
วันเลยหมดแดงนี่เหยียบตีนกันนี่
หน้าขาแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาอีกวะ
พอแล้ว พอพ่อใส่บักหนาว
ไป ยายวิวัฒน์เนี่ย ไปครับบาทนี้ เข้าสู่กระบวนการต่อไป แถม
ใช่หมดถุงพูนแม่
ขันมาแล้ว เครื่อง
ฝุ่นหมอต้มปลาลูก
ต้มปลาพี่แม่
ฮะ
ปลาเรียบร้อย หอมผักกระแยงห่วยๆ
มาเชฟอีกแล้วเชฟตั้มอีกแล้ว เอาละครับบาทนี้
โอ้ย
มื้อนี้เชฟตั้มจัดเต็มเลย
นอกจากขั้นไข่มดแดงเข้ามาซิมต้มปลาพี่น้อง
อาบน้ำที่ลูกน้ำในของน้ำ
โอ้ยกะสกะ โคตรแค่ไหนแค่ไหน
ต้มปลาใส่ยังนี่ซ่า
ใส่ผักกระแยง
โอ้
สมุนไพรบ่มีครับบ่ได้ใส่สมุนไพรไก่ไก่เพิ่นว่าปลาแม่ไข่ ปลาดุก
ต้มปลาบ้านๆ ปิ้งปลาซี่ครับพี่น้อง
เออปิ้งปลาเส้นนั่น ว่าใช่ตัวนี้บ่
ฮะ
ว่าใช่ตัวนี้บ่
ได้จานนี้จานมาให้
แก้วผงอยู่บ่
ฮะ
เป็นแก้วคนน้ำอยู่บ่
เห็ด เอาขวดใส่ยังนี่
ว่าใช่ก้อยปลา
ตำเบิดนี่บ่
มันซ้ำอะไร
ใส่เบิดนี่บ่
บ่ได้ใส่ เออ
เด้ โอ้เพิ่นล็อกใส่ของมาเลย
มันหมุนได้อยู่ตัว
มันเป็นแบบนั้น อย่างเสียของไปอย่างเรียนผู้บังคับบัญชาทุกท่าน
มาแล้วบ่ผู้แก้วนั่น
เรื่องขอให้แจ้งรายชื่อพนักงานเพื่อรับรองการเดินทาง ตามคำสั่งจังหวัดอุบลราชธานี 37678/2564 เรื่องมาตรการในการป้องกันและควบคุมโรคการแพร่ระบาดเชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 เพิ่ม ลดต่อเท
ขัวสุกขัวสุก
ท่าลงไม่มีท่าประจำของเขาอยู่
ขัวสุกแล้วพี่น้อง
ท่าอยู่โลก
ก้อยปลา
เอาของพอเรือจอดจะใช้อยู่นี่บ่
เอาละ
เรือสองลำเพิ่นว่า มาพี่น้องมา
ไอพี่น้องมานี่
วันนี้
ต้มปลา
มากินข้าวหน้ายูทูบเบอร์คนดังเมืองอุบล ปิ้งปลาขาวพี่น้อง
ผักกระโดนบ่
ผักกระโดน ปิ้งปลาขาวต้มปลาสกางแปเพื่อน ต้มปลาสกางแป ก้อยปลาสกางแปพี่น้อง
เอาซ่อน โอ้มีอยู่
โอ้ แม่ไข่พี่น้องเอ้ยโอ้ นี่ที่ดับพุ่น โอ้ตำหมกทั่วนี่เน้นมึงเลยเนาะ
เอาเฮ้ยใครวะ
เอาตัวไข่เว้ย ตัวบ่ไข่เฮาก็บ่เอา นึงเลยพี่น้องไข่มันขึ้นฮอดบรรยากาศบ้านๆแน่เนาะ พวกอยู่ไกลบ้านไกลเมือง พวก <laughs> อยู่ในนิคมสู่งาน
เอาปัญญาดีฮะป้าเจ็บต่ำมาก
สมัครเขาก็บ่อยากหรอก ฮ้อนแดดพี่น้อง ฮ้อนแดดขี่รถมาตรการ โอ้ยจากพี่บูนมาตรการเกือบ100 โลหน้าแดง เมาแดด
ไม่ครับ
ยังวะ โอ้ กินไข่แล้วมันแข็งพี่น้อง เอากินน้ำก่อนจักบาท
กินน้ำ
น้ำลงคอ ซื้อเก๊กฮวยมาขวดหนึ่งมึงหันเนี่ย
มันพักกระโดน ไม่รสชาติไงนี่
ผัดฝา โอ้ปลาแม่ไข่ครับพี่น้องเอ้ย พูด โอ้ยเสียงยำหมักแตงจะไปเบิ่งช่วงตีหนึ่งตีสองเลยพี่น้องเอ้ย ทรมานมันบาป
มาพี่น้อง หิวแห้งอ่ะ
จิ้มแจ่ว
เอาอยู่แล้วบัดนี้
ก้อยปลาใส่มดแดง คำใหญ่ๆ
พริกดิบอีก
เอามาคือ
พริก
มา ของข้าวจะกินนิดเดียว ถ้าไม่พอเผ็ด <laughs>
นี่อ่ะปากเนี่ย
แตงเขาครับปลาแห้ง
ก่อน
ก้อยปลา
ใช่พยายามดีเลย ปลาลูกมา นี่คือปลาเนี่ย ปลาปาก ปลาปากปลา
ฟังมันเบาด้วยพี่น้องนะ <laughs> หมักแตงกรอบมากเลยหมักแตงเพิ่นปลูกเองครับ ปลูกอยู่หนองหลาด
น้ำผุ่นด้วย
ปลูกอยู่หนองหลาดนาที20 บาทมั้งปลูกอยู่หนองหลาด
คือเป็นน้องหลาด ไม่ยิ้มหอมเนาะ หอมจริง
โอ้เราใส่ขิงนำนะ รับข่าวเลย
เป็นชิมหอม
ขิงข้ามไม่ใหญ่
เอาบี้คือเพชรแต่ว่า
ครับบักพริก เอา
ดูเพชรฮะ
ช่วงเรื่อง
คือเพชรฮะ
มะเขือ
โอ้ตาแดงแล้วนี่
ห่อนแดดครับแดดแห้ง หน้าแดง ห่อนพระพุทธพิบูลหน้าแดงเหรอ แดดห่อน
เจ็บต่ำเพิ่นไม่ได้คือบูน อย่างเอ้ย
ปลาจากเซ่ครับ
เอาไปต้มปลา
เอาไปนะ
โอ้ย ทำปิกนิกพี่น้อง มันก็ร้ายไปเลยช่วงนี้โควิด
แมน
ไอ้สองคนเนี่ย
โอ้
โอ้
หมูพริกออกฤทธิ์ นี่พริกหลอพริกหลอ
โอ้ย เผ็ด
เกลือ ข้าวหนึ่ง
ครับ
ผักกาด
ผักกาดปลา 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 ครับเออ
ไม่ยังสายใจเนี่ย
โอ้ย ลูกแตก เผ็ด
ปลาข้ามยังไง
โอ้ย อยากนำก็มาเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยปลาสิ เด็ดเด็ดหอมหอม
ต้มปลาใช่ปะกระแยง
กรอบแบบนี้ครับ ฟังก่อน
เนี่ย
ฟังกระโดน
ปลากระโดน ปลาดุก
ต้มปลาดุกมูน ยังกลาง
ปลาดุกพี่น้อง
ไข่ปลาลาเวีย โอ้ไข่มัน
สวง
ไข่มันไข่มัน
ไม่จะตัวไข่
ปลาอื่นปลายังหวานเจ้า
ปลาขาว เห็นปะ ปลาขาวมาพี่น้องเลย ถ้าบันไดเขาเอิ่นปลาขาวอยู่ปะ
ปลาขาว
แม่นบ่
ปลาคู่ล่าม
ปลาคุ้ยล่าม
ปลา คู่ล่าม
คู่ล่าม
เออ
ปลาคู่ล่าม
ปลาคู่ลาม
คู่
คู่ล่าม
อันจะก็ต้องคือปลาขาว มันไข่มันเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ปลาขาวคือกันหย่อนสีขาวบ่จาก
กินกับใส่ก้อยปลามีมดแดงพริกตัว ไข่โดนหน้าพี่น้อง
อย่าพี่น้องเอ้ย
โดนหน้าผมดุม โอ้
เอาไว้ในการพี่น้องฟัง คือฝน
บรรยากาศเพิ่มฝน ฝนที่ตก
ตายแล้ว
หากระแวง หมดน้ำหาปลา
หมดดีๆที่
คือสะเอะ มันตีขึ้นนะพี่น้องน้ำ ต้องใช้น้ำตีขึ้นแล้ว มันก็จืดมันมา สู่ข่อยแห้งเลยนี่ ว่ะ
โอ้ยเด็ดเด็ดตัวอิ่มละบาดนี่
เกลือ เมนูมีเลย ปิ้งปลากับแม่ไข่ลาบปลากับแม่ไข่
แบบเป็นบ้าน
นะ ต้มปลาใส่ผักกระแยง
แบบเป็นบ้านเลยพี่น้องให้ ยัง
บักเงาะครับกินลาบปลาก้อยปลาเดี๋ยวต้มปลาเดี๋ยว แก้ด้วยของหวานครับเงาะ แต่ข้าวอาหารข้าวอาหารหวานของคู่กัน
เจ็บต่ำเนี่ย หลายคนอยากนำ โอ้ย
เคยบุกเพชรเข้าไปช่วงวะได้ปะ แดดถึกแดดถึกฝนก็เริ่มที่ช่วงแล้วนะ
โอ้ย อิ่มอะไรอิ่มหรอวะ
บ่ <laughs> เอา ต้มปลา ปลายังอ่ะ
อันนี้ปลานาง
อู้
สู้ๆปลานาง
พี่น้อง
ปลากดปลากดกดเหลือง
ปลากดเหลืองเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งลำตัว มันจัดอยู่ในพวกปลาเนื้ออ่อนมาพี่น้อง ปลานางจัดอยู่ในเผือกเป็นไงก็เลย
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนมา เบิ่งเนื้อเด้อพี่น้องขาวเตือดเด้อ
เพราะว่าเอามือยุบอยู่
เนาะ
ถ้าแข็งนี่ผ่าฟักว่าเขาเอง
โอ้
<laughs> ห้าม ห้าม
โอ้เบิ่งเนื้อพี่น้อง เต็มเต็มจุแจว
ใส่พริกไปคำแรกนะอู้
พริกเผ็ดเด้ มันนี่พี่น้อง แกงเธอมันเนี่ยสมมึงแน่นอนพี่น้องเนาะ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เบิ่งเนื้อเบิ่งหนัง วันนี้มาเยี่ยมมายามเพิ่นทั้งเท่ครับ มาทั้งเท่ทั้งเท่ก็ต้องจัด เมนูปลาหมดนี่
ตาอย่างเพิ่งกินเลย
แม่ แต่ไปซื้อเนื้องัวกับว่าแม่นพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเฮ็ดเนื้องัวให้กิน พาสปอนเซอร์เขามาอยู่ เฮ้ยพี่น้อง
อิ่มบ่ เดี๋ยวไปเก็บก่อนบ่
พี่คลิปก่อนบ่ เอาตัว
มันได้เวลา
เอาพี่น้อง ถ้ามักก็อย่าลืม
เอา
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อนเด้อย่องช่อง หยุนคุ้ง Channel
เอาคำสุดท้ายคำสุดท้ายเพื่อพี่น้องไอ้นี่
ครับ ให้เพิ่นสิเฮ็ดคลิปดีๆมาให้เบิ่งดอก
คำสุดท้ายนะ คนละคำเนี่ย คำสุดท้ายเพื่อพี่น้องด้วยคำนี้
เอา สวง เอาพี่น้อง ไป
หอมจริง